สวัสดีค่ะ วันนี้กล้วยจะไปจ่ายตลาดแถวบ้านพ่อปู่กับแม่ย่า ตามที่เคยบอกไว้ว่ากล้วยจะพาทุกคนมาดูตลาดใจกลางเมือง ตลาดแถวบ้านพ่อปู่กับแม่ย่าน่ะจะมีอาทิตย์ละ1วันเหมือนแถวบ้านกล้วยเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่วันศุกร์นะ แถวบ้านพ่อปู่แม่ย่าจะมีทุกๆวันอาทิตย์ โดยปกติแล้วตลาดสดในตุรกีจะเปิดกระจายกระจายอยู่ตามแหล่งชุมชนต่างๆ ในแต่ละพื้นที่ก็จะเปิดขายต่างวันกัน เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าได้กระจายของไปขายในตลาดนั้นบ้าง ตลาดนี้บ้าง กล้วยน่ะชอบพ่อค้าตุรกีตรงที่เขาอัธยาศัยดีมาก เวลาเห็นกล้องทีไร เขาก็จะโบกมือทักทาย ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด ตลาดแถวบ้านพ่อปู่แม่ย่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่มาก แผงปลาก็เยอะ ไม่เหมือนแถวบ้านกล้วยที่มีขายอยู่แค่ร้านเดียว ราคาก็เลยสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่บังเอิญพ่อค้าหน้าตาดีก็เลยให้อภัยค่ะ เดี๋ยวรอไปดูตรงโซนแผงขายปลาที่มีหลาย ๆ ร้านดีกว่า เขาจะอยู่ตรงใจกลางตลาดเลย ตลาดที่นี่เขาก็จะปิดถนนหลักกับถนนรอง เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของตั้งแต่ตอนเช้าไปจนถึงตอนเย็นเลยค่ะ แค่วันอาทิตย์วันเดียว พอวันปกติรถก็จะสามารถกลับมาวิ่งได้ตามเดิม พอเดินมาสักพักเราก็มาแวะร้านขายผักร้านนี้ เพราะว่ากล้วยสะดุดตาพริกกองนี้มาแต่ไกลเลยค่ะ และก็มั่นใจว่าจะต้องเป็นพริกเผ็ดแน่ๆ ขายถูกด้วย 2 มัด 50 ลีลาหรือว่า 50 บาท พริกแบบนี้แหละที่กล้วยตามหา เพราะว่ามันเผ็ดมากเหมือนพริกของไทยเราเลย แล้วพริกแบบนี้จะมาช่วงฤดูใบไม้ร่วงตลอด ฤดูอื่นไม่มี นอกจากซะว่าเราจะปลูกเองกล้วยก็เลยต้องซื้อเยอะๆ เอาไปแช่ฟรีซเก็บไว้กินข้ามปี แต่วันนี้เอาแค่ 2 มัดพอ เดี๋ยวค่อยไปซื้ออีกทีที่ตลาดสดแถวบ้านกล้วยดีกว่า แต่พอตอนจะจ่ายตังค์พ่อค้าก็บอกว่าต้องไปจ่ายที่ร้านขนมปังฝั่งตรงข้ามนั่น เราก็เลยแอบงงนิดนึงค่ะ ซื้อร้านนี้แต่ต้องไปจ่ายร้านนั้น อ่ะโอเคครับอาริฟจ่ายไป 50 บาท แล้วพวกเราก็กลับมาร้านเดิม เพื่อมาซื้อบล็อกโคลีหัวละ 80 ลีลาหรือว่า 80 บาท หัวใหญ่มากแต่แอบแพงอ่ะ แล้วก็กระหล่ำปลีด้วย 1 หัว 50 ลีลาหรือว่า 50 บาท รวม 2 อย่างจ่ายไปทั้งหมด 130 ลีลาหรือว่า 130 บาท โอเคบล็อกโคลีกับกระหล่ำปลีจ่ายที่ร้านนี้ได้ไม่ต้องไปจ่ายร้านขนมปังแล้ว เรียบร้อยครับอาริฟไปร้านอื่นต่อได้ คือร้านมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ จนพวกเราก็ไม่รู้จะซื้อร้านไหนดี แต่วันนี้ต้องซื้อแตงกวาด้วยนะ เดินหาหลายร้านก็เลยมาเจอร้านนี้ แตงกวาเขาดูดีมีมาตรฐานสวยอวบอิ่ม แต่ว่าราคาแรงมากกิโลละ 60 ลีลาหรือว่า 60 บาทแน่ ตลาดแถวบ้านกล้วยร้านพ่อค้าสุดหล่ออย่างแค่กิโลละ 30ถึง35 ลีลาเท่านั้น แต่ก็ว่าไม่ได้ค่ะ แตงกวาเขาคุณภาพดีจริง งั้นก็ซื้อไป 1 โลก็แล้วกัน บ้านเราขาดแตงกวาไม่ได้ ต่อไปก็มาซื้อเลมอนที่ร้านนี้ เลมอนลูกใหญ่เต่งตึงดีมาก ราคาก็ดี ถุงตาข่ายแบบนี้มี 6 ลูก ราคา 30 ลีลาหรือว่า 30 บาท ราคาเลมอนเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ น้องเคยราคาแพงถึง 60 ลีลาหรือว่า 60 บาทเลยนะ และแล้วก็มาถึงโซนปลาที่กล้วยรอคอย โซนนี้จะมีหลายร้านมากๆ เป็นโซนกึ่งกลางของตลาดสดเลย จะมีปลามาขายหลายชนิด แต่ปลาที่คนนิยมกินก็คือปลาฮัมซิหรือว่าปลาแอนโชวีแล้วก็ปลาแซลมอน กับปลาโบนิโต ที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับปลาแมคโคเรลแล้วก็ปลาทูน่าที่เห็นยืนๆอยู่เนี่ยก็มีแต่พ่อค้าทั้งนั้นเลยค่ะพ่อค้าหนุ่มๆจะมายืนเรียกลูกค้านอกร้านร้านเนี้ยก็ขายปลาฮัมซีอีกแล้วเรียงซะสวยเลยพ่อค้าตุรกีชอบเรียงของที่จะขายให้สวยๆน่าซื้อแบบนี้ล่ะค่ะพ่อค้าปลาที่ตลาดนี้เป็นยังไงบ้างคะสู้ร้านขายปลาแถวตลาดบ้านกล้วยได้ไหมถ่ายไวหน่อยนะคะถ่ายนานไม่ได้เจ้าที่มาด้วยก็รู้ๆกันอยู่ร้านขายปลาฮัมซิเยอะมากกิโลละ100ถึง150 บาทส่วนปลาโบนิโต้จะขายเป็นตัวตัวละ100 125แล้วแต่ขนาดไซส์ค่ะแถวร้านขายปลานี่ก็เจริญหูเจริญตาดีจริงๆชอบพ่อค้าเชียร์ปลาจัง <laughs> บานาน่าอย่าลืมเจ้าที่สิอุ๊ยใช่ใช่ใช่กลับเข้าเรื่องมีปลาตัวสีชมพูด้วยกิโลละ250กับ200 บาทปลาอะไรก็ไม่รู้สีสวยจังนี่ก็ปลาฮัมซีอีกละกิโลละ150กองเนี้ยน่าจะเป็นปลาก้างเยอะตัวละ50 บาทขอดเกล็ดบ้างพร้อมขายอุ๊ยปลาสีเหลืองนี่คือปลาอะไรน้องไม่ได้เน่าแล้วก็อืดใช่ไหมอ่ะขายกิโลละตั้ง150 บาทแน่แล้วก็น้องปลาตัวแบนๆยาวๆตัวนี้อีกกิโลละ200 บาทมันคือปลาอะไรกล้วยก็ไม่รู้ค่ะถัดมาเป็นปลาตัวใหญ่มากน่าจะตัวละ5 โลได้มั้งราคาขายกิโลละ150 บาทปลาโบนิโต้น่าจะเยอะสุดในตลาดสดนี้แล้วล่ะค่ะแต่กล้วยว่าเนื้อมันเหมือนปลาซาบะนะดูมาแทบจะทุกร้านแล้วก็เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะซื้อปลาอะไรดีกล้วยก็เลยตัดสินใจเอาปลาทูตุรกีที่ร้านนี้ดีกว่าราคาขายกิโลละ120 ลีลาหรือว่า120 บาทกล้วยก็เลยเอา1 กิโลส่วนใหญ่ปลาเนี่ยก็จะมีจำพวกปลาแมคโคเรลที่คนตุรกีนิยมกินกันแล้วกล้วยก็จะซื้อปลายอดฮิตน้องปลาฮัมซีเอา1 กิโล100 ลีลาหรือว่า100 บาทร้านเนี้ยขายถูกแถมสดด้วยตลาดแถวบ้านกล้วยขายกิโลละตั้ง200 ลีลาแน่ดูสิพ่อค้าตุรกีเห็นกล้องไม่ได้เลยทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดน่ารักมากเลมอนร้านนี้ขายกิโลละ25 บาทถ้าซื้อครึ่งโล15 บาทแต่ลูกจะเล็กกว่าที่กล้วยซื้อก่อนหน้าแตงโมลูกละ35 ลีลาหรือว่า35 บาทเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวเนี่ยก็จะไม่มีขายแล้วเมลอนก็เหมือนกันหมดพร้อมแตงโมเลยราคาตามป้าย25 บาท50 บาทแล้วแต่ไซส์นี่คือไส้กรอกตุรกีราคาชิ้นละ400 ลีลาหรือว่า400 บาทก็จะแพงหน่อยเพราะว่าทำจากเนื้อส่วนใหญ่จะนิยมกินเป็นอาหารเช้าพ่อค้าก็มีให้ชิมก่อนซื้อด้วยนี่ก็จะเป็นแผ่นแป้งทอดไส้ชีสเป็นอาหารทานเล่นแล้วก็มีแผ่นแป้งขายด้วยดูสิคะตลาดในเมืองน่ะคนเยอะมากแทบจะเดินเบียดกันอยู่แล้วส่วนฝั่งนี้ก็มีสตรีทฟู้ดขายด้วยเป็นแผ่นแป้งโปะหน้าด้วยเนื้อผัดผสมเครื่องเทศแผ่นละ20 บาทอาหารยอดฮิตของบ้านเขาเลยแหละแล้วก็ขนมที่ทำจากแป้งและน้ำตาลชิ้นละ15 บาทส่วนพวกถั่วต่างๆก็จะมีถั่ววอลนัทกิโลละ150 บาทถั่วอัลมอนด์กิโลละ200 บาทขายทั้งเปลือกเลยราคาขายตามไซส์วอลนัทกองเนี้ยไซส์เล็กลงมาหน่อยก็เลยขายกิโลละ120 บาทกล้วยภาษาตุรกีเรียกว่ามูสตอนนี้ก็ขายกิโลละ65 บาทราคานี้ถือว่าแพงมากนะคะตลาดมันใหญ่มาก ถ้าถ่ายหมดทุกซอกทุกมุมวิดีโอเนี้ยก็คงยาวเป็นชั่วโมงแน่ๆกล้วยก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูแค่บางส่วน พอเดินมาสุดตลาดฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่ในเมืองที่อยู่ติดกับห้างที่เป็น city center ของเมืองเราพ่อปู่แม่ย่าบอกว่าตลาดสดตรงนี้เป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองบูซ่าเลยนะคะ เดินผ่านมาเจอร้านลูกพลัมร้านนี้ สีสันสดใสน่ากินมาก กิโลละแค่ 30 บาทเท่านั้นกล้วยก็เลยบอกพ่อค้าว่าเอาตรงนี้นะคะ พ่อค้าก็เลยตักให้เลย ดูสิคะพ่อค้าตุรกีน่ะ เวลาเห็นกล้องน่ะเขาจะรู้งานมาก ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด คนตุรกีชอบกินผักดองมาก เขาดองผักเกือบจะแทบทุกชนิดเลยค่ะ สตรอเบอรี่ก็เริ่มมาแล้ว ปกติก็จะมีขายตลอด แต่ช่วงหน้าหนาวนะรสชาติจะอร่อย แล้วก็ราคาถูกมาก เริ่มต้นตอนนี้ก็ราคากิโลละ 100 บาท ก็ถือว่าราคาไม่แรงมากนะคะ แล้วลูกก็สวยสีแดงสดน่ากินสุดๆกล้วยก็เลยจัดมาสักโลก็แล้วกัน เดี๋ยวเอากลับไปให้พ่อปู่กับแม่ย่ากินด้วย ไข่ไก่เปลือกสีน้ำตาล ไข่ 15 ใบ ราคา 60 บาท อุ๊ย ต้นหอมมัดละ 5 บาทเท่านั้น ถึงจะไม่ได้สดมาก ใบก็มีเหลืองๆอยู่บ้าง แต่ราคานี้มันหาไม่ได้แล้วนะคะกล้วยก็เลยเลือกมาสัก 2 มัดดีกว่า 2 มัดน่ะก็ 10 บาทเท่านั้น เลือกเสร็จก็ไปจ่ายตังฝั่งตรงข้ามได้เลยพ่อค้าก็เลยให้ถุงมาใส่เอง เรียบร้อยครับอารีบกลับบ้านกัน วันนี้ซื้อของไม่เยอะค่ะ ไม่เต็มรถเข็นเลย แต่เราก็ใช้เงินจ่ายตลาดไปทั้งสิ้น 630 ลีลาหรือว่า 630 บาทไทย พอมาถึงบ้านพ่อปู่ก็มายืนรอรับพวกเราอยู่หน้าบ้านเลย เราเดินจากตลาดมาถึงบ้านประมาณ 9 นาทีค่ะ ไม่รอช้า ไปจ่ายตลาดมาเหนื่อยๆเราก็เลยเอาสตรอเบอรี่มากินรองท้องกันก่อนจะกินอาหารเย็น อาหารเย็นน่ะเราก็จะกินปลาทอดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปงานแต่งที่แต่งตัวสวยหล่อนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ จะไปออกงานค่ะ ทุกคนคะสตรอเบอรี่หวานฉ่ำมาก ไม่เสียใจเลยที่ซื้อมาน่ะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ